ตอนนี้เรา ซื้อของได้ประมาณนึงแล้วครับก็เกือบหมดแล้ว แต่ว่า ปล่อยชั่วโมงของนางช้อปปิ้งมา จริงๆแล้วมันมีหลายอย่างครับ มีเรื่องตุ๊กตาเสื้อผ้า กระเป๋ารองเท้าหลายอย่างนะ ถ้าคุณเดินเป็น เดินเป็นของผมหมายถึง เดินแล้วจำซอยเดินแล้วจำร้านนะฮะเพราะว่าถ้าคุณเลยปุ๊บมันจะหาไม่เจอ ก็อีกสักพักหนึ่งเดี๋ยวไปหาของอร่อยๆกินกัน นี่โลกของนางเลยเนี่ย คือชีวิตจะไม่สนใจใครนะฮะ ตอนนี้พักปุ๊บเนี่ยก็จะอย่างเงี้ย ถ่ายรูปอัปเดต แต่ก็เป็นกิจวัตรสบายๆนะครับ
เออเบรกกินข้าวก่อน
อะไรนะ
เบรกกินข้าวก่อน
เดี๋ยวเราเบรกกินข้าวก่อนนะแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวเราจะไปเดินกันต่อนะครับ ก็เหลือของที่ต้องซื้ออีกไม่เยอะ ตอนนี้ checklist แล้วก็ คืองานเวลาเราทำงานเนี่ยมันจะมีหลายๆ situation หลายๆ section หลายๆ ส่วนที่เราต้องทำไปพร้อมๆกันในเวลาเดียวกัน เพราะฉะนั้นเนี่ย การประสานงานนะครับ ประสบการณ์สำคัญมากนะครับ
ทำงานไปทำงานไป
เนี่ยบานเลยเอากินข้าวกันเราก็ต้องทำงานเดี๋ยวผมทำงานก่อนนะก็ กินข้าวเถอะ มาแถวนี้ก็ต้องกินอะไรที่เฮ้ยเข้ากับบรรยากาศนะครับ
ไม่ใช่ซื้อไปฝากยาย
เออยายชอบกินผมก็กินไม่เป็นจริงๆ เหนื่อยไหม เหนื่อยได้ของตัวเองแล้วนี่
อืม
อืม
ซื้ออะไรเยอะแยะ
ข้อดีของการเดินสำเพ็งเป็นไงบ้าง
มันก็คงได้ของถูกมามั้งเป็นบางอย่างต้องดูอะค่ะอืมบางร้านก็จะขายแพงกว่านิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่
อืม อืม อืม
อืม
ก็อย่าเรียกว่าตาดีได้ตาร้ายเสียนะแต่ต้องบอกว่า คุณผู้ชมเองเวลามาเดินสำเพ็งให้ระวังเรื่องของกระเป๋าตังค์ด้วยนะครับระวังเรื่องของการเดินด้วยเอากระเป๋าไว้ข้างหน้าแบบนี้นะครับแล้วก็ของเนี่ยมันมีทั้งถูกทั้งแพงเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าเสียใจนะถ้าเดินซื้อร้านแรกเรากรุณาอย่าเดินถามร้านต่อไปนะครับ เพราะคุณจะเจ๊งชีวิตจะแบบว่าดูเฟลมากอะตอนนี้เราซื้อของกันก็ครบป่ะวะครบป่ะวะ ก็ตอนนี้ น่าจะครบแล้วสำหรับสิ่งที่เราต้องซื้อที่นี่นะก็ที่เหลือก็เป็นเรื่องของงานงานปริ้นงาน operate นะครับงานจัดการ ในชีวิตการทำ Event Organizer ผมผมว่ามันเป็นเรื่องของงานวางแผนมากกว่าใช่ไหม
อืม
เพราะฉะนั้นการเตรียมแผนที่ดีนะครับทำให้มันเสี่ยงน้อยลง นะ
ค่ะ
ก็ เดี๋ยว ขนของขึ้นรถแล้วเดี๋ยวเราไปหาอะไรกินต่อ
อืมกลับบ้านนอน
เอ้าซังโง่น่ะ
เหนื่อยอะร้อนอะ
เป็นผู้หญิงเวลาเดินไม่ถามเหรอร้อนไหมเหนื่อยไหม
ไม่ร้อนหรอกผู้
ถามเฮ้ยเวลาเดินกับเวลาเดินกับแฟนเวลาเดินกับแฟนถ้าเดินเยอะๆทำไง
ผู้ชายอึดกว่ามะ ห้ามบ่น
มันนั่งรอจริงๆนะเฮ้ยถ้าเป็นผู้ชายคนอื่นมันนั่งรอนะมันผมผมไม่ไม่
ก็ให้นั่งรอฉันไปเดินคนเดียวได้ก็นั่งรอเดี๋ยวซื้อของเสร็จโทรตามมาเจอตรงนี้ไม่เดินกลับไปหานะ
อ๋อ อ๋อ เออ แต่จะบอกคุณผู้ชายว่า กรุณาเดินไปนะฮะเพราะว่าแล้วก็อย่าบ่นหุบปากไว้นะครับควักตังอย่างเดียวนะครับอย่าไปพูดมาก
ถ้าเจอเนียนๆก็ชวนหาของกินแล้วจะจะได้นั่ง
อะไรอย่างนั้นต้องมีวิธีเนียนๆแต่ก็ไม่กินเออนะเอาเป็นว่า
แต่ก็ไม่กินฉันกลัวอ้วน
เดี๋ยวเราเจอกันอีกทีที่งานเดี๋ยวไปดูภาพบรรยากาศนะครับว่า introduction อย่างนั้นดีกว่าว่ามันจะน่าสนใจแค่ไหนนะครับ
อืม